สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิวมือถือหลังจากที่เมื่อกี้เอาไปหาหมู่มากลับมาฮ้อนแดดก็ยังเนี่ยเอาของไปส่งเนาะ จะมารีวิวมือถือสามรุ่นของ Sony อ่ะ อันนี้เป็นมือถือว่ารุ่นท็อปของ Sony เลยเนี่ย ตอนนี้รุ่นที่ขายแพงที่สุดในตอนนี้ก็คือ Sony Xperia วันนะนี่พี่น้องเนี่ย รุ่นนี้นะก็คือตอนนี้เขาจะยังขายอยู่แต่มันมันมันขายมาได้สักพักแล้วแต่ว่าคือ ตัว Xperia วัน ทู น่ะมันยัง Mark ทู ยังบ่เข้ามาเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ขายอยู่ที่แบบว่าอันที่แพงที่สุดในตอนนี้เนาะ อันนี้ Xperia วันนะเนี่ย Xperia วัน แล้วก็จะเป็น Xperia ห้า อันนี้พี่น้องเนี่ย Xperia ห้า ก็สิถือลงมาแน่นิดนึงสำหรับอันแต่กำลังเงินจริงๆแล้วมือถือ Sony สดีทุกเครื่องเลยเด้คือแบบว่าเราสิซื้อรุ่นใดก็ได้อะอยากได้ Sony ก็เออซื้อเอาเลยที่จริงมันมันมันดีของมันน่ะเออใช้รุ่นใดก็ได้แต่ว่าราคามันก็สิแพงนิดนึงเนาะถ้าสมมุติว่าเทียบกับท้องตลาดเทียบกับของจีนจั่งซี้เนี่ยสเปกมันก็บ่สู้เขาแต่ว่าคือเขาเฮ็ดมาดีเราก็พอใจในแบบว่าเราซื้อจั่งซี้ซึ่งแพมก็แบบว่าใช้ Sony มาโดนใช้แบบใช้มาโดนแบบว่าใช้แบบคือแบบว่าใช้แต่ Sony อย่างเดียวน่ะแบบว่าไปเปลี่ยนไปยี่ห้ออื่นแล้วมันแบบบ่ได้ดั่งใจแหมเออ บัดทีนี้เนี่ยเราก็เลยมี Sony หลายเครื่องก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งว่าแต่ละเครื่องนี่มันต่างกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งขนาดก่อน ดูขนาดก่อนเด้อพี่น้องเนี่ยดูขนาดก่อน อันนี้ Xperia วัน Xperia ห้า แล้วก็ Xperia เอ่อ Xperia สิบ สิบ Mark ทู นะนี่ตัวใหม่ล่าสุดนะนี่สิบ Mark ทู เนี่ยเห็นไหม สิบ Mark ทู นะเนี่ย เนี่ย นี่มีสามรุ่น อันนี้ก็คือ Xperia สิบเอ้ยไม่ใช่ Xperia หนึ่ง Xperia หนึ่ง Mark หนึ่งนะนี่พี่น้องเนี่ย แล้วก็ Xperia ห้า เนี่ยดูขนาด แล้วแต่กำลังเงินอยากได้รุ่นในกระสือได้โหลดเพราะว่ามันใส่ดีกันเบิดมือถือ Sony นะถึงแม้ Snapdragon ต่ำๆเนี่ยแบบว่า processor ต่ำๆเนี่ยก็เร็วเหมือนกันนะเพราะมันไปกับมันมันไปกับ ROM เพราะแพมเคยใช้มาหลายรุ่นแล้วมันจะมีความเร็วเท่าๆกันคือแบบมันเวลาเปิดเมนูที่ห้ามไปใส่งานหนักนะมันสิแบบใกล้ๆใกล้ๆกันนะแหม เดี๋ยวเสียเบิงเดี๋ยวเสียเทียบกันให้เบิงเด้อ เดี๋ยวดูดีไซน์ก่อนเนี่ย อันนี้ก็คือ Xperia หนึ่ง Xperia ห้า Xperia ห้า กล้องมันจะเป็นสามตัวเรียงกันอย่างเงี้ย กล้องตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้นิดนึงนะเพราะว่าอันนี้มันมี เอ่อ ดี แรม มันเป็นแบบว่าแรมที่มันฝังอยู่ข้างในกับเซ็นเซอร์เลยอะ มันสามารถถ่าย slow motion ได้แล้วก็สามารถเก็บภาพแบบ คือเก็บภาพแบบได้เร็วกว่าสิไหมอืมคือมันถ่ายปุ๊บก็เก็บเข้าไปในแรมเลยสิเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยมันสิบ่มีอ่ะอันนี้เป็นแบบกล้องแบบสเปคที่แบบลดลงมานิดนึงแต่ว่าสเปคเอ่อตัวเซ็นเซอร์ ตัวขนาดเซ็นเซอร์กับตัวเอ่อ Aperture ตัวอันรูรับแสงกับซ้ำๆกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือแสดงว่าถ่ายได้สองสองอันนี้ถ่ายได้มีมีสถานะใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวนี้สิเป็น G lens ตัวนี้เป็น G lens ตัวนี้ไม่ใช่ G lens นะพี่น้องนะ ตัวนี้มันจะแบบว่า คือแบบภาพมันสิ drop ลงมานิดนึงก็ไม่ได้ drop ดอกสู้ถ่ายแบบว่าโดนแสงโดนไฟโดนอย่างจังซี่เนี่ย มันก็อาจจะมีแฟมีอย่างแนงสิแหมอืม พอเป็นรุ่นนี้ที่เนี่ยกล้องก็ลดความละเอียดลงนะจำบ่ได้มันรู้สึกว่าเป็น ตัวหลักนี่เป็นสิบสองเมกแล้วก็เป็นตัวหลักน่ะสีตรงกลางมันคิดว่าส่วนมากตัวหลักเป็นสิบสองเมกแล้วก็ตัวตัวรองมันก็สิเป็นอันแปดเมกแปดเมกเนาะพี่น้องเนาะแปดเมกะพิกเซลอ่ะแต่ว่าสองอันนี้สิเป็น เอ่อถ้าจำบ่ผิดก็สิบสองเมกสามอันมาเลยอ่ะ สิบสองหรือสิบหกวะโอ้ยลืม <laughs> น่าจะเป็นสิบสองอะล่ะจำบ่ผิดมันนานแล้วเนาะคือเวลาซื้อมือถือแพงบ่ได้เบิ่งสเปคว่ากล้องจะต้องกี่ล้านพิกเซลกี่อะไรจังซี่เนี่ยคือเขาซื้อแบบว่าเขามันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้คือคนเฮ็ดขายเขาก็แบบว่าเฮ็ดออกมาได้ซ้ำเนี่ยเออมันมันคือมันแบบว่ามันโอเคมันใช้งานได้แล้วในราคาเนี่ยจังซี่นะแหมบ่ต้องการแบบว่าสี่สิบแปดเมกอีหยังแบบเวอร์วังปานนั้นบ่ได้บ่ได้เช็คปานนั้นที่จริงมันสิมี detail ที่มันแตกต่างอยู่เนี่ยค่ะเวลาถ่ายรูปมันต้องมีการประมวลผลการแบบว่าเฮ็ดให้ภาพ JPEG ออกมาคือถ่ายมาแล้วสิเป็น RAW แม่นบ่ JPEG มันสิเป็นแบบแบบหนึ่งใช่ไหมซึ่งแพมก็บ่แพมก็เลยแบบว่าเออเวลาที่ซื้อของอ่ะก็เลยบ่ได้บ่ได้อันเนี้ยเฮาเบิ่งดีไซน์อย่างเดียว แล้วที่จริงก็อ่านอ่านเบิ่งอยู่แต่ว่าก็มันก็โดนแล้วเนาะก็เลยบ่ค่อยได้จำมันได้ กา เออส่วนกล้องข้างหน้านี่รู้สึกว่าเป็นแปดเมกซ้ำกันไปเลยสามอันเนี่ยแปดเมกแปดเมกแปดเมกสามอันไปเลยนะพี่น้องนะก็คือถ่ายออกมาคล้ายๆกันกล้องโซนี่เวลาเขาถ่ายเนี่ยมันได้ skin tone เดียวได้ skin tone แบบว่าสีผิวนี่คือถ่ายออกมาแล้วผิวจะสวย ผิวจะสวยเลิศผิวจะแบบว่าออกเหลืองนิดนึงแล้วก็แบบว่าแบบคือแบบได้ white balance จังซี่แหมโดยจากเซนเซอร์อันนี้เนี่ย อาร์ จี บี อะ อาร์ จี บี เซน R มันเป็น อาร์ จี บี ไอ ซี เอียงเป็นผู้เซนเซอร์ล่ะก็คือมันสิสามารถอันวัดแสงขาวของเอ่อสภาพแวดล้อมได้ว่าตอนนี้นะแสงเป็นจั่งใดแล้วเราก็สิสามารถถ่ายออกมาได้ใกล้เคียงกับแสงจริงมากที่สุด อืม ลักษณะคล้ายๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเฮาเบิ่งอันสองเครื่องนี่ก่อนสองเครื่องโตแพงนี่เนาะ กันนี่มันสิบ่มีหยังมันสิเป็นโล้นๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดนี้เวลาเราดึงขาซิมตัวนี้นะมันสิมีแบบเป็นแบบเป็นแผ่นออกมา อันให้เฮาเบิ่งแบบว่าพวกแบบเลขสี่เดียวเลขหยังเนาะสมมุติแต่ว่าหันเครื่องนี่มันสิบ่มีเด้เครื่องนี้นี่เวลาดึงออกมามันจะไม่มีแบบแบบอันเนี้ยมันสิเป็นแบบว่าเขาเจ้าสิเขียนไว้ตรงนี้ตัวน้อยๆนี่มันมองบ่เห็นอะมันแบบมันแบบ แบบเลขแห้งๆอะแบบเลขแบบจนมองบ่เห็นน่ะ เดี๋ยวเด้อเอ้าคือนึกบ่มีวะ พอดีเครื่องสีดำแหมมันก็สิมีเนาะแต่แนมบ่เห็นมันก็สิเงาๆนิดนึงอืมเขาจะแบบว่ามีการสอน detail คือโซนี่สิเอาแบบว่าเรียบๆมันสิบ่ได้แบบว่ามีคำมีหยังหลายแบบมันสิมีอยู่จังซี่นี่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ มันมีอยู่จังซี่เนี่ยบ่มีหยังอืม แล้วก็อันส่วนเครื่องนี่เนี่ยเป็นตัวใหม่ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ออกในเมื่อกี้นี้เลยเนี่ย Xperia สิบ Mark ทู กล้องสามตัว ไม่มีเซ็นเซอร์ อาร์ จี บี นะ ไม่มีเซ็นเซอร์ตัวเออวัดแสง white balance กระเรียบบ่มีอย่างอ่ะ สิบอกว่าดังขาดในเรียบแห้ง อันนี้เรียบมากอ่ะ เรียบมากแบบว่าเรียบสุดๆแต่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ปุ่มอันนี้กับปุ่มปรับเสียงแค่เนี้ย แล้วก็ข้างบนก็มีอันนี้ สามจุดห้า มิลลิเมตรให้นะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวขออ่านลองปิดเครื่องแล้วเข้าเบิ่งความเร็วเบิ่งในการเปิดเครื่องเบิ่งเนาะปิดสามเครื่องเลย โอเค เรามาเปิดพร้อมกันสามเครื่องทีนี้คือสิเปิดยากจังหน่อยนึงแล้วจ้าเด้อ อันเนี้ยเซนเซอร์สองอันนี้จะกดไม่ได้นะ แต่ว่าของ Xperia สิบเนี่ยมันจะกดได้ Xperia สิบ Mark ทู มันจะแบบว่าเป็นปุ่มกดคล้ายๆแบบรุ่นแบบ Sony สมัยอัน Xperia X Xperia เอ็กซ์ แซด หนึ่ง Xperia Xperia Premium จังซี่นะเป็นคล้ายๆกัน เดี๋ยวเขาสิพยายามเปิดมันพร้อมกันเด้อกับสิยากจักนิดนึงเอาได้ละได้สามปุ่มละเดี๋ยวเด้ออุ้ยมันมันต้องออกแห้งนะ มันจะกดจังไหนเนาะจังเนี่ยเดี๋ยวเด้อมันต้องออกแรงในการกดนะแม่อันนี้สิกดอันนี้เด้อหนึ่งสองตึ้งโอเคมาละสามอัน แล้วก็ดูดูความเร็วนะว่าตอนเปิดเครื่องจะเป็นยังไงเราสิมาทดสอบ speed test กัน อันนี้เร็วกว่า จะบอกว่าใครบอกว่าเครื่องนี้จะเร็วกว่าเครื่องนี้เนี่ยแพมว่ามันนิดเดียวนะ คือเครื่องที่ดีที่สุดตอนนี้เป็น Xperia วัน ถึงแม้หน้าจอความละเอียด สี่ เค แต่ว่ามันสามารถ run ได้แบบว่าคือแบบสามารถทำงานได้รวดเร็วนะ เราถ้าเราเทียบบนหน้าจอดีๆนะมันมันมันเหมือนจะเป็น Full เอช ดี นะตอนเราใส่งาน แต่ที่จริงมันบอกบ่ได้นะว่าเขาจะเฮ็ดจังไหนเนาะ แต่ว่าแต่ก่อนนะ เอ็กซ์ แซด Premium มันจะเป็นหน้าจอมันจะเป็น Full เอช ดี ที่เราใช้งานปกติ แล้วทีนี้พอเราดูรูปมันค่อยจะเป็นแบบ สี่ เค ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่า สี่ เค หรือว่า Full เอช ดี แต่ว่าเขาเคลมตอนมันเป็น เอ่อตอนเคลม เอ็กซ์ แซด สอง Premium มั้ง ก็คืออันนั้นก็เคยใส่อยู่ เขาจะว่ามันเป็น Full H มันเป็น สี่ เค ตลอดแต่ท่านก็รู้สึกว่าบ่เห็นความแตกต่างนะ แต่ว่าโซนี่รู้สึกว่าตั้งแต่ต้องใส่ Full เอช ดี นะ เพื่อให้แบบว่าการทำงานมันรวดเร็ว แต่ว่ามันมันแนมบ่ออกดอก อืมเดี๋ยวนะ ขอปลดล็อกก่อนแป๊บนึง ปลดล็อกทีละเครื่องนะพี่น้องนะ สแกนลายนิ้วมือของ Sony ใช้งานยากสักนิดนึง แต่ว่าพอเราใช้ไปสักพักมันก็จะชินเอง แล้วมันก็จะพยายามจำแล้วหอสิหูว่ามุมมุมที่เราสแกนเราต้องเป็นมุมไหนแล้วมันถึงจะติด โอเคมาสามเครื่องละ อันนี้อืดตั้งนิดนึง <laughs> อันนี้ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยตัวน้อยกระจ้อยร่อยอย่างนี้เนี่ย อันนี้ปรับแสงให้มันให้มันให้มันลดลงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะพี่น้อง ชิบชิบ เอาขึ้นมาเริ่มต้นโดนแต่เครื่องเลยเนี่ย เบิ่งที่ล่ะ เอา พอพอดีว่าเพิ่งลงเพิ่งเพิ่งเพิ่งตั้งค่ามือถือใหม่ โอเคเดี๋ยวให้มันรันสักแป๊บหนึ่งตอนนี้เพิ่งเปิดตอนนี้เพิ่งเปิดเครื่องมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเครื่องไหนเปิดเออเปิดโปรแกรมเร็วที่สุดเดี๋ยวลองเริ่มต้นด้วย YouTube ก่อนเนาะ YouTube อันนี้ใช้ Nova Launcher นั่นนี่ซื้อมาใน Google อุ้ยอันนี้เร็วอ่ะ เดี๋ยวเราขอดู ความเร็วในการเปิดนี้ก่อน Xperia ใช้ไหนดีเดี๋ยวนะ จะเสิร์ชคำว่า Xperia แล้วก็ จะเปิดวิดีโออันนี้นี่ Xperia วัน Mark ทู เนี่ย จึ๊บ เห็นไหมมันเร็วเท่ากัน คือแบบว่าเครื่องของ Sony อ่ะจะ Snapdragon อะไรก็ช่างซีรีส์ไหนก็ช่างมันก็จะเร็วคล้ายๆกัน มันเป็นกับ ROM แต่ว่าใช้งานหนักอาจจะมีปัญหาแต่ว่าคือคือใช้รุ่นไหนก็ได้ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะอืม อันนี้คือภาพจากภาพ สี่ เค แล้วเนี่ย อันนี้ภาพ Full เอช ดี อะ แต่ว่าก็ชัดเหมือนกัน เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูละเอียดอีกทีหนึ่งว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง แต่โฆษณามันเป็นแบบว่า Full เอช ดี เดี๋ยวแพมเดี๋ยวแพมต้องแบบว่าเดี๋ยวผ่อนเสียงลงหน่อยนะ เดี๋ยวต้องแบบว่าคือทำให้เป็น สี่ เค ก่อนขอเสิร์ช สี่ เค Demo เดี๋ยวเรามาเทียบหน้าจอว่ามันมองออกไหมว่า สี่ เค กับแบบธรรมดามันจะอันนี้นะมันจะเห็นไหม อันนี้ขอไฟล์ สี่ เค หน่อยค่ะขอไฟล์ สี่ เค ค่ะอันเนี้ย ขอไฟล์ สี่ เค หน่อยอ่ะ แล้วไฟล์ สี่ เค เปิดแล้วนะ โอ้ย อันนี้อันต้องเปิดช้านิดนึงเพราะว่าไฟล์มันหนัก อ๋อ มันเป็นมันเป็นแบบว่าเริ่มต้นนะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าคอมวิดีโอมันใส่อะเดี๋ยวซูมก่อน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าภาพมันจะชัดแตกต่างกันไหมนะพี่น้อง
Open your eyes. This is Sony four K.
อันนี้สำหรับ Xperia ห้า นะคะ นี่ Xperia ห้า มันก็สิแบบว่าได้แบบ Full เอช ดี อันนี้ก็ได้ Full เอช ดี เหมือนกันเนี่ย ได้ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี ในการเล่นวิดีโอสำหรับ Xperia หนึ่ง จะได้ความละเอียดสูงสุดได้ สี่ เค นะคะ อย่ามาค้างใส่ฉันนะเนี่ย ดูดูสิพี่น้องมันค้าง โอ้ย มาหาค้างใส่ฉัน มันก็จะมีปัญหานิดนึงเนาะ พึ่งลง พึ่งลงมา นี่ไง อันนี้เป็นความละเอียด สี่ เค อ่ะ นี่เห็นไหม สี่ เค โอเค กลับมาเดี๋ยวเรามาเทียบกันดู นี่ความละเอียด สี่ เค นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะรันให้มันพร้อมๆกัน อ่ะดูความละเอียดใกล้ๆเลยเนี่ย มันแทบจะไม่ต่างกันเลย บอกเลยเนี่ย มันแทบจะไม่ต่างกันเลย มันแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำ อยากให้ดูสีอะ โอ้ย กดไม่ทัน ก็คือสรุปว่าสีมันสีใกล้ๆกันนั่นแหละอืม แต่ว่าความละเอียดแถมว่าเห็นเลยเดี๋ยวเบิร์เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยซูมมาใกล้เดี๋ยวกล้องมาโฟกัสแป๊บนึง อันนี้คือ สี่ เค อ่ะ อันนี้ Full เอช ดี อ่ะ Full เอช ดี อ่ะ
Wake up.
มันแทบไม่ต่างกันเลย แต่ว่าตอนเล่นวิดีโอนะเครื่องนี้เครื่อง Xperia สิบอ่ะมันจะเสียงเบานิดนึงตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าลองเล่นไปเมื่อกี้นะมันเป็นแบบลำโพงตัวเดียวนะแล้วมันเสียงแบบเบามาก แบบบ่มีบ่มีน้ำหนักบ่มีอีหยังแบบเสียงน้ำแหลมมาเลยนะแบบว่าแบบเบาๆเลยนะแต่ว่าสองอันเนี่ยสีเสียงใกล้ๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาก็คือว่าเวลาถ้าสมมติว่ามันแบบใช้ Dynamic Vibration System เนี่ยก็คือเวลามันสั่นน่ะตัวเหมือนแบบตัวเครื่องมันสิสั่นไปนำแบบมันมันมันสั่นบ่ดีนะก็เลยปิดปิดปิดตัวมันอันนั้นมันถิ่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือบ่มีปัญหาใส่ได้ปกติอ่ะอันนี้ที่แพมรู้สึกได้อ่ะแล้วก็อันเนี้ย Xperia สิบ Mark ทู นี่ก็จะเป็นคล้ายๆ Xperia ห้า ก็คือเวลาใส่แบบตอนมันสั่นนะมันจะแบบว่าเหมือนเคสมันสั่นไปนำนะเหมือนเครื่องมันสั่นแบบเหมือนแบบว่ามันมันมันบอกว่าถือนะโตแบบมันสั่นมันมันสะเทือนไปนำเบิดทั้งเครื่องนั่นแหม อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกัน แต่ตอนนี้บ่มีปัญหา ก็เลยว่าแนะนำถ้าอยากซื้อก็คือซื้อตัวนี้ สมมติว่าถ้าต้องการแบบว่า เออแบบว่าเลิศๆเลยนะก็ต้องใช้ Xperia วัน
With fresh
เพราะว่าแพมเคยใส่มาหลายเทื่อละเปลี่ยนไปเป็นมามันก็บ่สู้ Xperia วันนะแต่ว่าตอนนี้คืออยากได้เครื่องน้อยๆแบบเฮาบ่ค่อยได้ใช้งานเนาะแบบว่าแค่แบบเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซื่อๆจังซี้เนี่ยแค่แบบมาตอบมาคุยไลน์มาคุยโทรศัพท์มามารับซื่อๆจังซี้น่ะแหมก็จักมันสิใช้อันให้มันดีไปอิหยังจั่งซี้ก็เลยแบบคิดว่าก็เออซื้อมือถืออิหยังก็ได้สิบ่ได้ซีเรียสตอนนี้นะอืมจะบอกว่าภาพทั้งสามอันนี่แทบสิบ่ต่างกันได้เบิ่งบ่ออกได้ว่าอันใดเป็นอันใดมันเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะดูมีมิติมากกว่า แล้วก็คืออันเวลาเราเบิ่งเนี่ยมันมันมีแบบว่า vibration system อะเวลาเราใส่แล้วมันสิมันสิขาดบ่ได้เลยนะอืมใส่แล้วมันสิติดเด้พี่น้องเด้ออืม
Sony four K captures nuances that escape the naked eye
Xperia สิบ Mark ทู
to show you reality,
Xperia ห้า
colors and clarity that
แล้วก็ Xperia วัน อันนี้เป็นหน้าจอ
and
เอ่อ โอ แอล อี ดี หมดเลยนะ อืมแต่เสียง Xperia ห้าเนี่ยจะดังกว่า Xperia หนึ่งนิดนึงนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะเอาเฮ็ดมาใหม่น่ะมันมันเหมือนมันดีกว่าเสียงมันสิเอาดังแล้วก็สิดีกว่าหน่อยนึงส่วนนี้เสียงสิเบากว่านิดเดียวแบบ เพื่อบ่ค่อยได้ดังแต่รู้สึกได้แล้วก็ตัว Xperia หนึ่งสิแบบว่า detail มันสิออกมาหลายกว่าตอนนี้มันสิออกออกสีแหลมๆแบบว่าแบบมันมันสีแหลมๆกว่านะอันนี้มันสิดูนุ่มนวลกว่าน่ะนะแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยแบบลำโพงแบบพังมาก <laughs> แต่ก็ใส่ได้อยู่เออเฮากับมากกันนะ
This is Sony four K.
อืม
This is a new dawn.
อันแบบใกล้ๆอ่ะนี่ Xperia สิบ Xperia สิบ Mark ทู ดูใกล้ๆเลยจ้า จับถนัดมือหน้าจอยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าเหมือนกัน จับถนัดมือ เนี่ย อันนี้คือมือแพมกสิประมาณนี้ได้พี่น้อง เวลาใส่งานเวลาโทษเนาะ Xperia หาเสร็จแล้วกสิยิบขึ้นมากกสิประมาณนี้เอาก็เลิศคือการ Xperia สิบนี่ด้านขอบเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นพลาสติกเนาะมันเป็นพลาสติกเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบน่าจะเป็นสแตนเลสไหมหรือว่าชุบโครเมียมก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าจะเป็นสแตนเลสเป็นโลหะน่ะนะคือคือสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบบอันนี้ดอกมังจะเป็นโลหะนี่แหละเนาะอืมอันนี้เป็นโลหะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโลหะเหมือนกัน Xperia หนึ่งอันนี้ใช้ดีสุดนะชอบแต่ว่ามันหนักเราอยากพกอะไรง่ายๆเพราะว่าแพมมาพกหลายอย่างทั้งพกกล้องพกมือถือพกนั่นพกนี่อย่างเสียก็เลยเอานำเบาๆอ่ะอันนี้แหละเบาสุดเบาเลือดร้อยห้าสิบกรัมแล้วเลิศเนี่ยเบาๆอ่ะ กล้องสามตัว ไหนขอลองถือโทรหน่อยสิ แต่จากหัวหน้าทาถือโทษเนี่ย คักวะ แล้วเราก็ถือเราก็ถืออย่างนี้นี่ไหมเวลาเราจับมือถือเนี่ยเขาถือจังซี่เนี่ยมันจะสิจับง่าย บางคนมาจับจังซี่อีหยังมันสิสแกนได้มันสแกนบ่ได้นะลูกฉันก็สิจับจังซี่เนี่ยมันอยู่แบบมองสแกนเนี่ยพอดีเนี่ยเห็นบ่เราจับมือถือแล้วก็จับอย่างนี้ คือเวลาเขาจกมากบ่เขาจกมาอย่างนี้เนี่ย แล้วก็สแกนซึ่งนี่ก็ได้อะ แล้วเราก็โทร ใครบอกว่ามือถือ Sony สแกนยากไม่ใช่นะจ๊ะเพราะว่ามันต้องแบบว่าให้แบบเกิดความคุ้นเคยก่อนนะเนี่ยสแกนได้ทุกเครื่องเลยเห็นบ่ เนี่ยปิดจอแล้วก็สแกนใหม่ เอาปติเสยฮะ <laughs> มันมันแล้วแต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ย และมันมันมันต้องหูทานะแบบแบบว่ายูซึมันสแกนสิมันบ่ได้มันต้องแบบว่าหูทาว่าเฮาต้องสแกนจังไดเห็นบ่ติดล่ะ อืมเอาสแกนมา นี่เห็นบ่ติดมันมันต้องหูทาแล้วเราโทรก็ประมาณเนี้ย ดูหรูหราดูเลิศ คือเวลาเขาซื้อมือถือแล้วแพมก็จะแบบเน้นแบบว่าเกี่ยวกับ แบบว่าเวลาเขาถือแล้วมันต้องสวยเวลาคนถือใส่แล้วมันต้องถามมันสิแบบอุ้ยยี่ห้ออะไรอย่างงี้เนี่ย เห็นไหม อันนี้ Xperia ห้า อันไหนสวยอืม Xperia ห้า อืม Hello darling <laughs> เห็นป่ะ ดูขนาดขนาดต่างกันนิดนึงต่างกันนิดเดียวเนี่ยความสูงเนี่ย เห็นไหม แล้วก็อันนี้ Xperia สิบ Plus สวยเหมือนกันคือดูไม่ออกว่ามือถือเครื่องละไม่เครื่องละแบบว่าระดับกลางๆนะอืม ดูไม่ออกว่า เอาซื้อซะสบายอันเงินหมื่นสี่ค่ะช่วงมันตีมันขายเมืองไทยเนาะขายว่าขายเมืองไทยหมื่นสี่เนาะเงินหมื่นสี่ซื้อเครื่องจีนเนี่ยสเปคดีกว่านี้เยอะเดี๋ยว Snapdragon แปดห้าก็ได้นี่ Snapdragon หกห้าห้าบ่ยิ่งกับบ่หัวอืมแต่ว่ามันก็ใช้ดีเหมือนกันเพราะว่า Snapdragon ซีรีส์หกร้อยนี่แพมก็เคยใช้ตอน Xperia X ซึ่งแบบว่ามันก็มันก็ดีนะเออเฮาใส่มันก็แบบคือตอนนี้โทรศัพท์ใส่ยังก็ได้มันบ่ได้หน่วงบ่ได้หยังเฮาสามารถใช้งานได้เบิดเลยอะแล้วแต่แล้วแต่กำลังเงินมันบ่จำเป็นต้องซื้อแพงเฮาเก็บเงินไปอย่างอื่นดีกว่าเนาะแม่นบ่ เนี่ยนี่ก็หรูนี่เห็นไหมเลิศสีดำ ฮัลโหลจ้า <laughs> น่าจะหัวนะ ถ้าสมมติว่าเราหยิบโทรศัพท์หยิบอะไรอย่างนี้แล้วเราไปหยิบนู่นหยิบนี่แล้วเขาจับมีคนยืมมือถือเขาก็ต้องป้องกันด้วยอ่ะ อ่ะบอแมนอันนี้ว่าเป็นแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อยู่ใส่ล่ะ แอลกอฮอล์อยู่ในรถโอ้ยหน้าแตกพี่น้อง งั้นขอขายครีมก่อนนะเนี่ย หน้าสวยไหมถ้าหน้าสวยก็มาซื้อครีมแพมหน่อยนะครับก็อันนี้พี่โบทานิกไว้แล้วก็ อะโลคลีนเซรั่มล้างหน้าแพมผลิตเองแพมเป็นคนออกแบบสูตรเองทำเองทุกอย่างสั่งสารเองออกแบบสูตรเองผลิตเองจดแจ้งอย.เองเดินไปอย.เองทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำเว็บเอง โฆษณาเอง บัญชีก็ดูเอง ทุกอย่างแพมต้องเป็นคน control หมด เพจก็แพมก็ดูเอง ลูกค้าก็ตอบเอง เนื้อหาสินค้าก็อันนี้เอง คือแพมทุกอย่างแพมเลือกเองหมดแล้วแพมจะรู้ว่าสินค้ามันดียังไง แล้วแพมถึงจะออกมาเป็นสินค้าให้ใช้ได้ อย่างเช่นที่พูดอันนี้ไว้ตรงนี้ก็ใช้ดีมากสินค้าตัวใหม่ของแพมเอง อันนี้ก็ใช้ดีอีหลี อันนี้แค่ร้อยเก้าสิบบาทนะ จ้า วันนี้ก็ขอไปก่อน รีวิวเรียบร้อยละสำหรับมือถือสามเครื่อง Sony รุ่นท็อป ท็อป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 กับรุ่นกลาง ออกก่อน ออกกลางๆ แล้วก็ออกที่หลังโม อันเนี้ย อยากแนะนำอันนี้นะใช้ดีมากอ่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะเนี่ย คือใส่เองแบบมีมือถืออยู่ในเครื่องก็เลยแบบเออเอามารีวิวดีกว่าบอสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนสมมติว่าผู้ใดอยากทำรีวิวอีหยังคือแบบว่าแพมแบบมักซื้อมักแบบมักเล่นมักหยังอยู่แล้วจังซี่นะก็แบบเออถามมาได้แล้วแพมก็จะไปหาเครื่องนั้นมาให้รีวิวให้เบิ่งนะจ้า อันนี้คือความคิดอัน จากใจจริงล่ะแพมซึ่งซึ่งได้มาสิแต่ละแต่ละคนก็แบบมีความเห็นส่วนตัวคือกันเนาะแต่ว่าคือเราใส่ บอกซื่อซะว่าใส่โซนี่มีแต่คนถามว่าทำไมต้องใช้โซนี่อ่ะคือ แพมรู้สึกว่ามันใส่มือถือหลายเครื่องล่ะเวลาเราหยิบเครื่องใดโดนที่สุดน่ะอันนั้นคือมือถือที่มันตรงกับเราอะล่ะแพมแพมแบบ ใส่ซัมซุงใส่ แอล จี ใส่หยังซื้อเป็นรุ่นแบบท็อปๆเหมือนกันเด้อย่างตอนนั้นก็ใช้แบบ วี ห้าสิบ แล้วก็แบบว่าใส่แบบ เอ่อโนเกียกับใส่โนเกียแปดเพียวจำซื้อโนเกียโนเกียเก้าไหมหรืออะไรไม่รู้อ่ะเออซึ่ง วี ห้าสิบ นั้นก็เป็นรุ่นท็อปสุดละแล้วเรามาหยิบมันสิเนี่ยมันบ่ได้นะภาพมันก็บ่ชัดบ่หยังจังซี่แหม แต่ว่า แอล จี น่ะเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเราต้องเราต้องไปปรับกันด้วยว่าให้ไปเลือกแบบว่า C เอ่อหน้าจอแบบความละเอียดส่ำใดมันสามารถปรับได้แบบว่า Full เอช ดี หรือว่าหน้าจอเป็น สอง เค คือเต็มความละเอียดมันเนาะ เออแต่ว่าแพมแพมใช้ Sony คือที่มาก็คือว่ามันบ่มีบ่มีบ่มีแบบว่าแบบ เป็นติงเป็นหยังน่ะเวลาเราใช้งานล่ะเวลาเราเบิ่งหนังเบิ่งหยังจังซี่เนี่ยมัน มันมันแบบว่ามันได้อรรถรสกว่าจังซี่แหมโดยเฉพาะอันพวกรุ่นท็อปๆจังซี่มีทั้งระบบสั่นคือระบบมันดีกว่าล่ะมีแบบ Bravia เอ่อ X X เอ็กซ์ วัน for Mobile เนาะ ก็คือถึงแม้ว่าหน้าจอน่ะมันสิเป็นแบบ สี่ เค แล้วมันแบบว่าเอาจริงๆแล้วมันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังคือแบบแนมเบิ่ง Full เอช ดี กับ สี่ เค แทบมองกันบ่ออกเลยอะ กะแต่ว่ามันสิมีระบบแบบว่าเวลาเราเล่นหยังนี่มันสั่นแล้วมันมันคือมันได้อรรถรสมันหยังจั่งซี้ซึ่ง Xperia ห้าเนี่ยมันตั้งสั่นแล้วมันเป็นมันมันเป็นแปลกๆนะเวลามันสั่นแล้วแบบเครื่องเหมือนมันสั่นไปนำแบบแบบว่ามันแบบมันบ่ได้น่ะนึกออกบ่ อันนี้เรารู้สึกว่ามันได้แล้วเราก็คือใช้แล้วมันถนัดมันแบบว่าตัว ROM ของ Sony น่ะเวลาเรากดน่ะมันสิแบบเหมือนมันสิมันสิมาเร็วกว่าหมู่อย่างเช่นแบบว่าเรากดจั่งซี้แม่นบ่มันก็มาฟึบๆๆเลยเห็นไหมเออ เหมือนเขามีการปรับปรับเอ่อตัวแอนิเมชันแต่ถ้ามันเคยไปตั้งค่าแอนิเมชันแบบว่าถ้าเราสมมุติว่าใช้ Samsung หรือใช้ แอล จี น่ะไปตั้งค่าในแอนิเมชันมันสิมีแบบว่า ถ้าเราเลือกแบบความเอ่อเป็น develop เอ่อตรงอันโหมด development เออ develop developing mode อิหยังนั่นแหมเออแม่นบ่โหมดผู้พัฒนาแหมเข้าไปเนี่ยมันก็สิมีตั้งแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ จั่งซี้แหมแต่เวลาเราตั้งล่ะ มันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบโตเวลาเราเปิดอะเหมือนแบบมันขึ้นมาเร็วกว่าจริง แต่ว่าเหมือนมันเป็นหน้าจอสีขาวๆน่ะแล้วมันก็ใช้เวลาโหลดโดนกว่าปกติอะเหมือนแบบเราไปแก้ไขอิหยังมาสักอย่างหนึ่งน่ะมันเลยได้ให้ตัวโปรแกรมนี่ทำงานแบบเหมือนมีคำสั่งหลายขึ้นนะคิดว่าอันนี้อันนี้ก็บ่รู้คือทดลองหลายรอบแล้วมันก็มันก็เป็นประมาณนี้ก็ก็เลยบ่ใช้ก็เลยแบบว่าเอาแบบเพียวๆดีสุด ซึ่ง Sony เขาเฮ็ดแอนิเมชันออกมามันก็มันก็อันนี้ก็เลยก็เลยมักคือเป็นเป็นคนน่ะทำงานเร็วกดไปกดมากดไปแบบเป็นจิ้มๆๆๆไปมาแบบว่าเดี๋ยวตอบลูกค้าได้ยังเปิดหน้านั้นเปิดหน้านี้ตอบลูกค้ากดคิดเลขอันกดไลน์เบิ่งอันนี้พิมพ์ๆๆๆๆจั่งซี้แหมเวลาไปพิมพ์ก็สิใช้แบบใช้แบบตัวแบบเอ่อ swipe keyboard แต่ว่าตอนนี้ Google มันก็มีแบบว่าสามารถวาดได้นะเป็น Flow อะ Flow ได้แล้ว แต่ว่าแพมใช้ตัวอัน SwiftKey เพราะว่า SwiftKey มันแบบสามารถทำงานแล้วมันสามารถเดาคำได้เราที่เราต้องการหลายกว่าจั่งซี้แหมเออก็ประมาณเนี้ย รู้สึกว่าเครื่องนี้ใช้ดีสุด โดยเฉพาะเอ่อเรื่องอันตัวเวลาเราเบิ่ง YouTube นะจั่งใดมันก็บ่ชัดส่ำเพราะว่าอันนี้มันมีเอ่อตัว มันเปลี่ยนชื่อดู๋ๆนะจาก Bravia Engine Bravia Engine สอง เอ่อ X Reality ล่าสุดก็เป็น เอ็กซ์ วัน for Mobile จั่งซี้นะเออคือแบบเบิ่งแล้วภาพสีสันมันแบบว่ามันได้น่ะมันตรงมันหยังจั่งซี้นะพอเบิ่ง แอล จี พอเบิ่งหยังแล้วมันแบบจืดมันบ่มีการปรับบ่มีการหยังให้เราเลยจั่งซี้มันแบบแบบอันนี้เลยแต่มันสิมีแบบว่า อันเข้าไปก็มีแบบว่าอันแบบอะไรน่ะ Dolby อะเออเลือกแบบ แล้วก็เลือกแบบว่าปรับความคมชัดอิหยังน่ะมันแต่มันก็บ่ได้น่ะ Dolby Vision เหรออะไรก็ไม่รู้อิหยังจำบ่ได้แล้วมันมันใช้นานอะเนาะเออมันบ่ได้ก็เลยได้ขายไปก็เลยได้เหลือใช้ Sony อะก็เป็นสาวก Sony อะบ่ได้งมงายเดะแต่ว่าอั่นก็เลือกใช้ก็อันนี้แล้วแต่คนสิมักคือเอาซื่อซะว่าถ้าผู้ใดใช้ Sony ล่ะเข้ามาแล้วถอนตัวออกยากอีหลีใช้แล้วใช้ Sony แล้วใช้เลยเพราะว่า ใช้รุ่นอื่นแล้วมันหงุดหงิดน่ะนึกออกบ่แต่มันก็แล้วแต่คนล่ะบางคนก็ใช้ Sony แล้วก็ไปใช้ยี่ห้ออื่นพวกแบบยี่ห้อจีนจั่งซี้นี่มันมันมันมีสเปกที่มันสูงกว่าอืมก็ยอมรับว่ามันเร็วมันหยังอาจจะเร็วอาจจะดีกว่าอยู่แรมมันก็หลายกว่า แต่ว่าเราใช้ส่ำนี้เราบ่เคยมีปัญหากับมือถือเลยจั่งซี้น่ะแหมอืมก็เลยก็เลยติดใจนี่มาตลอดแล้วก็เรื่องกล้องเรื่องหยังจั่งซี้เนี่ยคือเวลาถ่ายรูปมาถึงแม้ Sony มันมีการอันแบบอัด sharpening แล้วก็อัด noise reduction เยอะ แต่ว่าเวลาภาพมันได้ออกมามันมันได้แบบ คือบางภาพมันสามารถใช้งานได้เลยนะเออแล้วมันก็สวยนะเขาเจ้าแบบเอ่อมีการแบบว่าปรับแบบตัว processor มันอาจจะแบบว่าทำงานแบบว่าให้ให้ภาพที่เราต้องการเนี่ยแล้วแต่รู้สึกว่ามันแบบมี ไอ เอส โอ ที่สูงนะ เวลาถ่ายเนี่ยถึงแม้ภาพมันสิแบบว่ามีการ noise มีมีอัด noise อัดหยังเข้ามาหลาย แต่ว่ามัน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 ได้ภาพที่ชัดกว่า speed shutter ต่ำกว่าจั่งซี้แหม มาแล้วจ้ะพี่น้องบอกเลยว่าบ่จบว่าเทื่อคือใส่อันกล้องนะอัดเป็นแบบ สี่ เค แล้วมันก็สิตัดทุกห้านาทีบางทีส่วนถ่ายไปห้านาทีปุ๊บแล้วมันก็จะแบบว่าอีกเหลือสี่นาทีเหลือสามนาทีแล้วก็เหลือหนึ่งนาทีแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็อัดไม่ได้เลยแบบเนี้ยคือมันเป็นแบบว่าอัดแบบ สี่ เค นะเขาอยากให้ให้อันให้คนเบิ่งเห็นแบบหน้าสวยๆหน้าให้แบบว่าเห็นชัดๆจังซี่เนาะแต่มันบ่ได้ดอกพอเขาบอกไปแล้วมันก็ลืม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 จังซี่เนี่ยเออจะได้มื้อนี้ก็ขอไปก่อนถ้าผู้ใดสงสัยอีหยังก็ถามเข้ามาได้เดี๋ยวแพมสิแบบว่ามาเบิ่งให้ว่าอีหยังจั่งใดเอออย่าลืมลืมอันนึง เวลาอันนี้นะแม่อันเวลาชาร์จมือถือน่ะของ Sony มันสิมีโหมดเออ Stamina Mode ก็ช่วยประหยัดพลังงานในการทำงานแล้วก็เอ่อตัว Adaptive Charging เนาะแบบว่าสามารถชาร์จแบบว่าสามารถประหยัดเอ่อรักษาแบตเตอรี่ได้อะให้มันมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นอย่างเช่นแบบว่าเรานอนเราเรามันมันมันต้องเรียนรู้เราเดะแบบว่าอย่างเช่นแบบว่านอนนอนนอนตอนห้าทุ่มแล้วก็ตื่นทุกหกโมงเช้าอะไรอย่างงี้เนี่ยมันก็จะมันก็จะพยายามจำว่าเราเล่นมือถือตอนตอนนี้ในช่วงนี้อะเราบ่ได้เล่นช่วงนี้อะแล้วทีนี้มันก็สิมันก็สิรู้ว่าเออเราน่ะแบบว่าต้องต้องเวลาเราชาร์จน่ะเราต้องตื่นช่วงนี้มันก็สิแบบว่าพยายามยืดอายุการชาร์จให้โดนประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอไปก่อนถ้ามีหยังก็สงสัยก็ถามมาได้เด้อจ้าสวัสดีจ้า